แจงภรรยาของแจ๊ส ชวนชื่นทำบุญครั้งใหญ่ช่วยเหลือ 4 โรงพยาบาลกับอีก 1 วัดค่ะ เพื่อเป็นการต่อยอดก่อบุญกุศลให้กับครอบครัวผ่านพ้นมรสุมอันใหญ่ที่วิกฤตโควิดครั้งนี้ไปให้ได้ เรียกได้ว่าต้องส่งกำลังใจให้กับสาวแจงปุณณสาแบบแรงมากเลยละค่ะ เพราะว่าผลตรวจโควิดของแจ๊ส ชวนชื่นผู้เป็นสามีมีผลเป็นบวกต้องเข้ารับการรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลแบบเร่งด่วนเลยทางด้านของแจงเองแม้จะไม่ถูกแจ้งผลว่าเป็นบวกแต่เธอก็ต้องกักตัว 14 วัน เพื่อสังเกตอาการต่อไปว่าจะไปในทิศทางใดค่ะ ล่าสุดนั้นแจงภรรยาแจ๊สทำบุญใหญ่โดยการโอนเงินให้ 4 โรงพยาบาลกับอีก 1 วัดเพื่อสร้างกุศลให้ครอบครัว ให้แก่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลรามาธิบดี และวัดพระบาทน้ำพุนั่นเองค่ะ พร้อมเขียนแคปชั่นว่าสวัสดีวันปีใหม่ไทย แจงกับแจ๊สและครอบครัว ขอร่วมบริจาคทรัพย์เพื่อโรงพยาบาลต่างๆ ที่สู้กับโควิดณตอนนี้ แม้จะเป็นยอดที่ไม่เยอะ แต่แจงเข้าใจถึงความยากลำบาก ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญด้วย ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแจ๊สด้วยค่ะ